กูอ่านเลยละหันซ้ายซ้ายอีก มึงทำอะไรไว้ มึงสารภาพมา
กูตอบแฟนเก่า
เออแล้วไงต่อ
ถ้าอะไรมึงก็โกรธกู
มี
แค่นี้
มึงพูดอะไรไว้ในแชทอะมึงปากเก่งมากไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ปากเก่ง
แล้วทำไมขอโทษกูทำไม
ก็ขอโทษนะก็กูผิดอ่ะกูไม่รู้หรอกแต่ไม่มึงโกรธ
อ้าวมึงก็มารับโทษเนี่ยมาหนึ่งที
ไม่
มาให้กูพวนหนึ่งทีมานี่
มึงก็ต้องคิดไปลงอ่ะมึงมันเลวอ่ะดูดิ
อ่ะมึงหยุดปากนะ อ่ะถ้ามึงยิงกูว่ามึงมีเจ็บอ่ะ
ก็แล้วมึงตีกูมึงก็เจ็บเหมือนกัน
แล้วมางั้นมึงกลับไปดิ
งั้นกูขอยิงมึงทีนึงเถอะมึงจะไล่ยังไงนะมึงจะไล่กูละกูพูดเล่น
มึงยืนดีๆดิ
อย่าเพิ่งโอ๊ย เจ็บ
ไอ้สัตว์มึงตีหัวกูเหรอ
กูเจ็บอ่ะแบบเจลลี่ตี